หน้าจอจัดของเพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายการจัดของเพื่อเตรียมสินค้าที่จะส่งมอบให้ลูกค้า โดยโปรแกรมจะจัดของตามคลังสินค้าที่ระบุไว้ในเอกสารใบจ่ายสินค้า และการบันทึกรายการจัดของนั้น จะต้องอ้างอิงเอกสารใบจ่ายสินค้าเท่านั้น จะทำการบันทึกรายการสินค้าเองไม่ได้ โดยต้องระบุรหัสลูกหนี้และคลังสินค้าก่อนเสมอ เมื่อระบุคลังสินค้าแล้ว ให้เลือกเอกสารใบจ่ายสินค้าที่ต้องการนำมาจัดของ โดยโปรแกรมจะแสดงรายการสินค้า เฉพาะที่ระบุคลังสินค้าตามที่เลือกมาจัดของเท่านั้น และสามารถเปลี่ยนแปลงจำนวนสินค้าได้ค่ะ เริ่มต้นของการบันทึกข้อมูลที่หน้าจอใบจัดของ รหัสลูกค้าสามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสลูกค้าได้ เลขที่ใบจัดของสามารถคลิกที่ปุ่ม Auto Run เพื่อให้โปรแกรม Running อัตโนมัติ วันที่ใบจัดของสามารถคลิกที่รูปปฏิทินเพื่อทำการค้นหาและเลือกวันที่ใบจัดของ รหัสคลังสามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสคลังสินค้า อ้างถึงเลขที่ใบ DP สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาเอกสารที่ต้องการอ้างอิง ซึ่งจะมาจากหน้าจอใบจ่ายสินค้าออก และสามารถเลือกได้มากกว่า 1 รายการนะคะ เลือกได้แล้วให้คลิกที่ Select ค่ะ ซึ่งหลังจากเลือกรายการโปรแกรมจะ default อ้างถึงเลขที่ใบ DP ให้ ซึ่งจะเป็นเลขที่ใบ DP รายการแรก วันที่อ้างอิงเอกสาร รหัสสินค้า ชื่อสินค้า เลขที่เอกสารทั้งหมดในกรณีที่อ้างอิงมาหลาย ๆ เอกสาร วันที่เอกสาร คลัง ที่เก็บ หน่วยนับ และจำนวนค่ะ ส่วนข้อมูลที่ต้องบันทึกเพิ่มเติมต่อไปได้แก่ รหัสผู้จัดของ สามารถคลิกที่ปุ่ม drop down เพื่อทำการค้นหา และเลือกรหัสผู้ที่ทำการจัดของ สถานที่ส่งของ โปรแกรมจะ default สถานที่ส่งของตามที่เราได้เลือกรหัสลูกค้า ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องมีการกำหนดค่าเริ่มต้นไว้แล้วที่ระบบ Enterprise Manager AR Setup หน้าจอกำหนดรหัสลูกหนี้ แท็บ Shipment และหากต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของสถานที่ส่งของ สามารถคลิกที่ปุ่ม Picker เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงสถานที่ส่งของได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Close เพื่อเป็นการปิดหน้าจอรายละเอียดสถานที่ส่งของ รหัสแผนก สามารถคลิกที่ปุ่ม Drop Down เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสแผนก หมายเหตุ หากมีคำอธิบายหรือเหตุผลในการบันทึกการจัดของสามารถระบุได้ค่ะ และนอกจากนี้หากต้องการเปลี่ยนแปลงจำนวนสินค้า ซึ่งให้ตรงกับตามที่จัดของสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกรายการค่ะ